มามาเปิิงเรือใหญ่กันคะ่ะพี่น้อง Look at the ship it's very big พูนแม้พูนแม่กใหญ่แห้งละสะอ,อนรู้สึกตื่นตาตื่นใจกับเรือลำใหญ่ที่ลอยลำอยู่ตรงท่าตรงนี้มากเลยคะ่ะคุณสาบอกว่าเป็นเรือบรรทุกสินค้า ริมฝั่งของแม่น้ำบริกเบนก็จะมีผู้คนมานั่งตรงพัตคารร้านค้าดื่มกาแฟทานอาหารคุยกันอย่างสนุกสนานใช้ชีวิตชิลๆเรือนำเที่ยวก็มีกันหลายลำอ่านดูชื่อซิต c c t t h สะพานตรงโน้นที่เห็นชื่อ Story Beach พวกเรากะไปเดินในโอกาสหน้า very beautiful Hello yes e see <laughs> t t จากริมฝั่งน้ําเราก็มาเดินที่สวนโบทานิกค่ะก็ไม่ไกลกันมากนะักวกกลับเข้ามาตรงใจกลางเมืองอีกครั้ง ตึกรามบ้านช่องก็สวยงามเป็นที่สุดเดินกันต่อไปวันทำงานอย่างนี้ก็ยังมีคนออกมาเดินเยอะแยะในเวลาเกือบเกือบบะา13นาฬิกาทั้งๆท,ที่ไม่ใช่วันหยุดเสาร์อาทิตย์ก็งงๆกับไลฟ์สไตล์ที่นี่อยู่ค่าเป้าหมายของพวกเราก็คือไปที่ซิติหอเพื่อชมพิพิธภัณฑ์ ตามมาชมกันเลยค่ะชมแผนที่เมืองบิดเเปนมีเด็กนักเรียนมาทัศนศึกษา time, or or นี้เป็นงานศินละปะจากเศษผ้าต่างๆนี้ก็เป็นศินละปะบนกระดาษา แผ่นใหญ่ๆบ้างๆศิลปะแบบทักโคเชงานศิลปะต่างๆเราเองก็ไม่ค่อยเก็ตสักเท่าไหร่วีดีทัศน์สอนงานฝีมือให้กับเด็กๆค่ะ กลับถึงบ้านคุณสารีบมาหาข้อมูลใน Google Map <Yeah. S 1> เพื่อเดินขึ้นสะพานานเอลิเน really ีเวแมูคืมอืมแล้วกฝั่่ไดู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 ด t ดููดดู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  o ูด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  e ดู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  e ูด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  e ดูดู e ูดู It means next t i m e ูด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 ู แม,มูนี่มีข้าวเหนียวค่ะพี่น้องมีข้าวเหนียวซื้อข้าวเหนียวมาจากอันซูเปอร์มาร์เกตต็ตเนาะคะ่ะสิบอเอย๋ยซื้อว่าหม่องดาหอมค่ะพี่น้องมาจากไทยแลนด์นะคะมาจากไทยแลนด์ถึงทุลักทุเลกับสีดังแข่งกันกับผู้กินเนื้อ เรากลับไปบิง We e e n to look at the museum mm hmm. To visit the museum Which is the museum พ <Blo> uh, ิพ <ifferent> right? ิธภัณฑ์คับเห็นเด็กหน่อยนกเรียนเนาะ เป็นเด็กน้อยนักเรียนนั่นไปทัศนศึกษาอายุสองกลุ่มเขาเนี่ยอารมณ์ดีแล้วขึ้นไปสั้นสามเพื่อจ่ายเงินจ้าบ่าจ้าบ่าเขาก็ให้บริจาคได้ เมื่อรุ้น่าจไปอีกจุดไปยัง่างจั้งสภาพบินอ่าน่ากสิแสดปิดอเพราะว่านราจะกินหลากหลายนิด I need to walk up to the story bridge. I mm -hmm. look at it. A bit. So, uh, when you look at it, you think walk about uh, six kilometers. Mm -hmm. mm -hmm. Go there and we'll get down beside the river and go along. Mm -hmm. Get to the Maritime Museum, and after that, you get the South Bank mm -hmm. where we were the other day. Mm -hmm. Then we can cross the bridge and get back. Mm -hmm. Mm -hmm. คุเฮ่องกับผมยังหลายเนาะใส่วิตไปทำบ้าหากินไปแล้วกับเหตุบุญไหวสาหนาก่อนเพราะว่ามันต้องเกิดแน่นอนขันเท้าบถถ่าท่านได้เบิดกิเลสเกิดแน่นอนนี่ดได้ค่ะแล้วลืมติดตามคุณสาคุณศรีมีเรื่องเล่าค่ะ